สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมเป็นประจำนะครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำเป็นทองคำประจำวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 ทองยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับ มีการทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ซึ่งหากการย่อตัวลงแล้วนะครับ ยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,930 เหรียญ มีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับว่ารอจังหวะทยอยเก็บของตามแนวรับจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยกว่า รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใหม่ ออมทองกับ ausiris วันนี้ ยิ่งออมยิ่งได้ ausiris สมทบเงินออมสูงสุด 800 บาท เริ่มต้นออม 1,000 บาท เพียงเปิดบัญชีออมทองใหม่ เปิดบัญชีออมทอง ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันที่ราคาทองคำบ้านเรากันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีการประกาศออกมาถึง 4 ครั้งเลยทีเดียวครับล่าสุดก็คือเมื่อตอนบ่าย3โมงครับที่มีการประกาศออกมา ในส่วนของทองคำแท่ง 90.5 นะครับสมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 32,000 พอดีครับรับซื้อคืนนะครับ 31,900 บาท ทองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,500 บาท รับซื้อคืนครับ 31,320 บาท ประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 4 นะครับราคาเนี่ยปรับบวกเพิ่มมา 50 บาทนะครับจากการประกาศครั้งแรก แต่ราคาก็เท่ากับราคาปิดของเมื่อวานนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris กันบ้างครับ ในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris นะครับ 96.5 เนี่ย ausiris รับซื้อคืนนะครับก็จะอยู่ที่ 32,005 บาทนะครับขายออกนะครับก็จะอยู่ที่ 32,045 บาทนะครับในส่วนของราคาจากทาง ausiris ครับข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปิดลบลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเคลื่อนไหวในกรอบแคบครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันหยุดของทางฝั่งสหรัฐนะครับทำให้มีแรงซื้อขายเนี่ยเบาบางเลยทีเดียว ขณะที่การเจรจาเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้นะครับมีความคืบหน้าแล้วครับทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลลงนะครับแม้ว่าทองคำนะครับจะได้รับปัจจัยบวกตรงนั้นมา แต่ตลาดเนี่ยยังคงได้รับปัจจัยลบนะครับจากกระแสคาดการณ์ที่ว่าทางเฟดจะยังคงเดินหน้าครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกนะครับในการประชุมวันที่ 15 มิถุนายน ก็คือเดือนหน้ากลางเดือนหน้านะครับจึงยังคงเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำอยู่ครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับที่จะส่งผลต่อราคาทองคำได้ครับคืนนี้นะครับตอนเวลา 3 ทุ่มเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญครับเป็นตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับจากทาง CB โดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ระดับ 99.1 ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่มีการประกาศออกมาแล้วนะครับจะอยู่ที่ 101.3 นะครับทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาด หรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ เท่ากับว่าคืนนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์ของทางตัวเลขเศรษฐกิจนะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกต่อราคาทองคำครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆครับขึ้นมาทำจุดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,949 เหรียญครับ ปรับตัวลงไปต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ 1,940 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมดแค่เพียง 9 เหรียญเท่านั้นนะครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดจากทางฝั่งตลาดสหรัฐนะครับทำให้ volume การซื้อขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางเลยทีเดียว ด้านกองทุน SPDR นะครับวันนี้นะครับยังไม่ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มหรือว่าขายออกไปแต่อย่างใดนะครับยังคงนิ่งๆอยู่ครับสถานะถือครองก็ยังคงเท่าเดิมนะครับก็คือ 941.29 ตันนะครับกองทุน SPDR นะครับยังคงมีท่าทีรอดูอยู่อย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะผันผวนเลยทีเดียวครับช่วงเช้าเนี่ยเปิดมาครับแข็งค่าก่อนที่จะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับยังคงจะต้องจับตารอดูในส่วนของฟันโฟจากนักลงทุนต่างชาตินะครับอาจจะเห็นการกลับเข้ามาซื้อในส่วนของพันธบัตรไทยเราได้หลังจากที่รับรู้ผลนะครับการประชุมของกนง.ที่จะมีการประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับโดยคาดการณ์นะครับว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับในการประชุมครั้งนี้นะครับก็จะทำให้เงินบาทนะครับเริ่มมากลับมาแข็งค่าขึ้นได้บ้างนะครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ 34.70 นะครับถึง 34.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 34.70 บาทนะครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ 34.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็อ่อนค่ามานะครับใกล้ๆแนวต้านอยู่ที่ 34.85 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับก็ถือเป็นปัจจัยหนุนนะครับให้ราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยทำให้หลุดต่ำกว่า 32,000 ลงมาไม่มากนักนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเราอยู่นะครับการอ่อนค่าของเงินบาทครับ ในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยที่นักลงทุนนะครับยังคงจับตารอดูในส่วนของข้อมูลแรงงานนะครับของทางสหรัฐที่จะมีการประกาศในวันศุกร์นี้นะครับอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะหาสัญญาณบ่งชี้นะครับถึงแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับซึ่งก็คาดนะครับว่าเฟดเนี่ยจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกนะครับโดยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ยังคงแข็งค่านะครับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 104.40 นะครับเงินบาทนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับยังคงแข็งค่าขึ้นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกอยู่ครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ time frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำยังคงมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับภาพรวมยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำมีการทำจุดต่ำสุดใหม่ของราคาเรื่อยๆเลยทีเดียวครับทางเทคนิคเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับก็คือยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ครับบ่งชี้นะครับให้ระมัดระวังการปรับตัวลงต่อเอาไว้ให้ดีๆครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยราคานะครับลงมาปรับตัวลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับลงมาทดสอบแนวรับ 1,930 เหรียญ เป็นไปได้นะครับว่ารอบนี้นะครับหากว่าหลุดต่ำกว่า 1,930 เหรียญลงไปเนี่ยจะลงไปหาแนวรับ 1,900 เหรียญเลยทีเดียวครับแต่หลังจากที่ราคานะครับลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยก็เกิดในส่วนของสัญญาณที่เรียกกันว่า bullish divergence นะครับก็คือกราฟราคานะครับมีการปรับตัวลงครับในลักษณะนี้แต่ในส่วนของ indicator นะครับปรับตัวขึ้นทำให้ราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ หากราคานะครับจะกลับขึ้นไปต่อนะครับราคาเนี่ยจะต้องยืนอยู่เหนือหรือปิดอยู่เหนือแถวๆ 1,955 เหรียญเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับในขั้นแรกซึ่งจะทะลุผ่านไปได้หรือไม่นั้นนะครับอาจจะต้องมารอดูคืนนี้อีกทีนึงนะครับหากไม่สามารถยืนได้นะครับก็มีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้นะครับก็อาจจะลงมาหาแนวรับ 1,920 เหรียญ 1,900 เหรียญเนี่ยครับก็ให้เรามาระวังกันไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ RSI ครับก็เคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 50% นะครับปรับตัวเข้าสู่โซน oversold ครับเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปนะครับมองว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับเพื่อคลายสถานะของแรงขายแต่น่าจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับจากแรงขายเนี่ยที่ยังคงมีค่อนข้างมากนะครับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับ เพื่อคลายสถานะของแรงขายแล้วก็ปรับตัวลงต่อครับในลักษณะนี้อาจจะไปติด 1,955 เหรียญ 1,965 เหรียญนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อครับสำหรับวันนี้นะครับแนะนำนะครับว่าให้เล่นสั้นนะครับเก็งกำไรสั้นๆเป็นรอบๆไปก่อนนะครับหากราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านเนี่ยก็ให้หาจังหวะในการดักขายนะครับจะได้เปรียบกว่าครับเพราะว่ายังคงอยู่ในเทรนขาลงครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่รอซื้ออยู่นะครับช่วงนี้นะครับแนะนำว่ารอดูไปก่อนนะครับมือว่างๆไว้ครับรอคอยครับยังคงไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากติดไม้ติดมือไว้สักหน่อยนะครับรอที่แนวรับนี้นะครับ 1,930 เหรียญ 1,922 เหรียญนะครับสองแนวรับนี้สามารถที่จะยังคงพอเสี่ยงรับแล้วก็รอเมื่อราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็ค่อยไปดักปิดได้นะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็อยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,900 บาทถึง 31,800 บาทนะครับสองแนวรับนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคานะครับดีดตัวขึ้นไปนะครับแนะนำว่าให้ปิดไปก่อนนะครับหรือจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยก็ยังคงพอที่จะถือรอไปอีกสักนิดยังคงพอลุ้นได้อยู่นะครับเป้าหมายทำกำไรนะครับเมื่อราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับก็อาจจะปิดบางส่วนออกไปก่อนนะครับก็คือ แนวต้านนี้นะครับ 1,955 เหรียญกับ 1,965 เหรียญนะครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,150 บาทถึง 32,350 บาทนะครับสองแนวต้านนี้นะครับปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับ แนะนำนะครับว่าแล้วค่อยไปหากำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนเนี่ยตัดออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับทองคำแท่งระยะสั้นนะครับแนะนำว่าซื้อขายในกรอบทำกำไรแถวๆ 31,900 บาทถึง 32,150 บาทเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ100-150 บาทยังคงพอทำได้ครับทองคำแท่งระยะกลางถึงระยะยาวนะครับช่วงนี้ก็คงยังคงต้องรอดูไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงอาจจะไปรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับในส่วนของกนง.เนี่ยจะมีการประกาศ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คาดว่าราคาในส่วนของเงินบาทเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็จะทำให้นะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งบ้านเรานะครับมีราคาที่ถูกลงตอบ มีราคาที่ถูกลงได้อีกนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้นะครับราคาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 32,000 ลงมาบ้างแล้วนะครับ ก็ พี่ๆไหนนะครับที่ยังคงพอเล่นระยะกลางระยะสั้นนะครับตรงนี้ยังคงพอที่จะทยอยเก็บได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีขายไปแล้วนะครับช่วงนี้มือว่างอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะทยอยเก็บของสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ